สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทเจ้ากินไก่เพื่อวันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่ชื่อ map Brookhaven RP นะวันนี้เราจะมาดูนะคะ บ้านกับระบบครอบครัวที่เพิ่งอัปเดตใหม่มานั่นเองค่ะ เย้อัปเดตใหม่อีกแล้วนะคะ กับบ้านนะคะ บ้านเนี่ยเรียกได้ว่าอัปเดตเดือนละประมาณ สามสิบแปด ครั้งกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ หลายบ้านสุดๆนะคะพี่ริต้าตามเล่นซ่อนแอบไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องๆ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมนะคะ ดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ไปด้วยกันกับพี่ริต้ามีน้องเซโกะนะคะ น้องครีม น้องเอมมี่เจเจฟอร์ลานวินนี่น้ำขิงนะคะ น้องขนมน้องน้ำหนาวนะคะ น้องเค้กนะคะ น้องอิมเมจนะคะ น้องลูกเกดค่ะ น้องน้องแบมบี้นะคะ น้องเหวินน้องอิงกี้นะคะ น้องกวางตุ้ง น้องลูกปลา น้องลูกเจี๊ยบ น้องมอมโมนะคะ น้องยิปปี้ แล้วก็น้องโดนัทนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok นะคะ และ Roblox ค่ะ Rita underscore คิทแคทตรงหน้าหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลย เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะ ซื้อ สอง ตัวได้รับ add ด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไป add ไลน์สั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมิวให้รักด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อกันไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มไปดูบ้านและระบบครอบครัววันนี้ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ดีกว่าค่ะ ไป มีคนสร้างรถไว้พี่ริต้าอยากรู้ว่ารถใครอ่ะ อ๋อรถเอมี่ เดี๋ยวพี่ริต้าสร้างรถเองดีกว่าเนาะ พี่ริต้าจะได้ขับได้ด้วย มาค่ะขึ้นมาเลย เดี๋ยวพี่ริต้าดูก่อนเอารถสีอะไรดี วันนี้เราเป็นธีมสีอะไรดีอะทุกคน เราแบบม่วงม่วงดีไหม ม่วงม่วงอุ้ยสีคล้ายของน้องเลยอืมเอาม่วงแบบม่วงทึบไปเลย ขึ้นมาเลยจ้าเอ้ยตอนนี้ใกล้ฮาโลวีนแล้วนะ เดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนนะคะ ใครขึ้นไปไม่ได้ก็นั่งจักรยานขึ้นไปแล้วกันนะคะนะคะผม เฮ้ย ตรงนี้จะขึ้นได้ว่าปกติมันจะติด เฮ้ย ขึ้นได้เฉยเลย ไม่หนักแล้วเหรอครั้งนี้ อุ้ย ติดเนี่ย ติดบันไดนะคะ เพราะว่าน้องชอบแกล้ง นั้นเราไปดูบ้านโซนอื่นดีกว่า เพราะว่าโซนนี้น่าจะไปยาก เนื่องจากว่าน้องชอบสร้างบันไดแกล้งนะคะ แผ่นดินไหวนะคะ แปดจุดห้า ริกเตอร์ค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกน้องแกล้งค่ะ น้องแกล้งนะคะ ก็ไม่ต้องไป น้องแกล้งก็ไม่ต้องไปกะค่ะ ก็อยู่กันแค่นี้แหละ <laughs> พี่ลิต้าดุจังเลยค่ะ ก็ดูน้องแกล้งซีนั้นเราอยู่บ้านตรงนี้ก็ได้ค่ะ เรามาดูบ้านอัปเดตใหม่กัน นี่หุยบ้านฟรีด้วย เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะอ๋อ เป็นบ้านไม้ อุดมไปด้วยต้นไม้บอกเลยนะว่าถ้าเกิดเล่นซ่อนแอบอะน้องแอบต้นไม้กันฉ่ำอาจจะต้องสร้างกฎนิดนึงว่าห้ามห้ามแอบในต้นไม้นะคะ นี่ เฮ้ยบ้านสวยอยู่นะ อะไรใหม่ ๆ เออ อะไรใหม่ๆนะ เออบ้านนี้ดูดูแปลกแตกต่างไปนะคะ แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน เปลี่ยนถ้าถ้าเรากดเปลี่ยนสีเนี่ยต้นไม้จะเปลี่ยนสีด้วยไหมดูนิดนึงนะคะพี่ริต้ากดเปลี่ยนสีและสีบ้านไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนเลยอะหรือว่าบ้านเปลี่ยนสีไม่ได้หรออ๋อบ้านพี่ริต้าอยู่ฝั่งนี้นี่หว่าพี่ริต้าไปไปผิดฝั่งแป๊บนึงนะคะ ความวุ่นวายบนโลกใบนี้นะคะอ๋อนี่ไงสีชมพูนะคะพี่ริต้าปรับบ้านสีชมพูก็มีต้นไม้บางต้นเป็นสีชมพูคือบ้านหลังใหญ่เวอร์หลังใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยเราเข้าไปดูข้างในมีอะไรโอ้โห เป็นบ้านที่แบบสำหรับคนรักต้นไม้อุดมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเยอะมาก นี่ด้วยความที่แบบว่าเราปรับเป็นสีชมพูเนาะทุกอย่างก็จะฟุ้งฟิ้งเป็นสีชมพูนะคะ แต่ต้นไม้เยอะมากจริง นี่มันคือบ้านแบบบ้านต้นไม้อ่ะ อุ๊ย พี่ริต้าชอบโซนนี้นะ เออ บ้านต้นไม้มันก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะ แต่แล้วน้องจะวางพร้อมกันทำไมเนี่ย <laughs> ดูข้างบนกันเป็นไงบ้าง ข้างบนมีเตียงนอนสองเตียงนะคะ มีห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เออ เฮ้ยเพดานสูงอยู่นะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว อุ๊ย เฮ้ย ห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากนะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย ปกติบ้านเนี่ยไม่ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มมานะคะ แล้วก็งาน built-in นี่ งาน built-in ตู้เซฟก็สวยนะเนี่ย แล้วแล้วน้องไปนอนตุยอะไรในตู้เซฟพี่ริต้า <laughs> อุ้ยแต่สวยนะ เออ อะไรใหม่ๆนะคะ อะไรใหม่ๆ แล้วก็มีเป็นระเบียงข้างนอก แต่ว่าเปิดยังไงเอ่ย ระเบียงข้างนอกออกไปยังไงอะ เอ๊ะ มันเชื่อมกับตรงไหนเนี่ย ออกยังไง ออกไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันต้องมีทางออกนี่ ต้องมีทางออก ออกอย่างไร อันนี้มันคือปุ่มเปิดปิดไฟไม่หรอ ไม่ใช่ไหม มันคือปุ่มเปิดปิดไฟ เอ้า ไม่ใช่เปิดปิดไฟ มันคือกระจกเหรอ เปิดปิดกระจกได้เลยอ่ะแม่ โอ้ my god ตอนนี้กดไม่ได้นะคะ ติดน้อง นี่ฮะ เปิดปิดกระจก อ๋อ เป็นกระจกแบบกดเปิดปิดได้เลย อันนี้คือระเบียงนะคะ ข้างนอก ร่มรื่นมาก แต่ว่าพอน้องๆสร้างกันหลายหลังแล้วทุกคนดูดิ อุดมไปด้วยต้นไม้เยอะมากแม่ เยอะเกิน อะไรใหม่ๆจริงๆ มัน มันไม่ใช่แค่อะไรใหม่ๆนะ มันคืออะไรแปลกๆเลยแหละ <laughs> เออ แปลกนะคะ แปลกแปลกดีนะคะ เออ ก็ข้างบนก็มีแค่สองห้องเนาะ บ้านเนี่ยดูใหญ่มากเลยนะ แต่ทำไมเข้ามาแล้วมันดูเล็กจังเลยอะดูห้องน้อยจังเลยอะปกติข้างล่างเนี่ยจะต้องมีห้องนอนอีกนะ เอ๊หรือมันมีห้องใต้ดินไหมนะ ไม่มี ไม่น่าจะมีห้องใต้ดินแล้ว ดูเล็กนะ ไม่บ้านอะดูหลังใหญ่มากเลย แต่ว่าข้างล่างเนี่ยดูไม่มีอะไรเลย ดูแบบห้องเล็กมากเลย คิดว่าจะมีห้องแยกเป็นห้องนอนไปอีกนะคะ แล้วข้างบนก็มีแค่สองห้องเนี่ย ปกติข้างบนต้องมีสามห้องนะคะ เออ การดีไซน์ก็อาจจะงงๆนิดนึง ข้างนอกสวย แต่ว่าข้างในออกแบบมาแล้วดูเล็กมากเลยนะคะ เออพี่ริต้าว่าคุณบุ๊คคุณโวเนี่ยควรที่จะไปจับมือกับสถาปัตย์มากกว่านี้นะคะน่ามีคนป่วน เดี๋ยวพี่ริต้าเปิดก่อนว่าใครป่วน เอาเลย เอาเลยค่ะ จะได้เห็นกันว่าเป็นของใคร เอมี่ค่ะ เอมี่คะพร้อมที่จะโดนเตะออกไหมคะเอมี่ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ เราไปดูนอกบ้าน เอ้ยยังไม่ได้มาดูหลังบ้านเลย หลังบ้านเป็นยังไง หลังบ้านก็ ก็เป็นหลังบ้านไม่มีอะไรเลย ปกติจะมีโต๊ะมีอะไรนะคะ เหมือนครั้งเนี้ยการอัปเดตบ้านครั้งเนี้ยเขาอุ๊ยเสาอะไรอะ่ะ มันคือเสาต้นไม้เหรอ ปกติต้นไม้จะเข้าได้ อันนี้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ใหญ่มากจนเข้าไปไม่ได้เลย ปกติจะทะลุนะคะ งงมาก อืม ปกติเนี่ยแบบว่าบ้านอะ่ะเขาจะมีแบบว่าบริเวณบ้านให้ทำ something เยอะๆ อันเนี้ยรู้เลยว่าเน้นแบบเน้นอยากให้ข้างในบ้านใหญ่ๆ มันก็ใหญ่จริงแหละแต่ทำไมมันดูเล็กจังเลยอะอืม จริงๆมันควรที่จะใหญ่กว่านี้แต่ดูเล็กๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ มันอาจจะหลอกตาก็ได้นะคะ แล้วมีอะไรอัปเดตอีกนะ เดี๋ยวพี่ริต้าขอดูรายการการอัปเดตแป๊บหนึ่ง อัปเดตมี อ๋อ มีแค่สองอย่างจริงๆนะสองอย่างอย่างที่พี่ริต้าบอกก็คือบ้านหลังนี้กับกับระบบสมาชิกครอบครัวเนาะซึ่งเราสามารถกดสร้างครอบครัวได้ นี่ตอนนี้พี่ริต้ามีครอบครัวแล้ว คลิกเพื่อเปลี่ยนบทบาทเราจะเป็นอะไรดีเลือกบทบาทของครอบครัว เราเป็นเป็นอะไรอะไม่มีแบบแม่อะไรเงี้ยหรอพี่ริต้าเป็นผู้พิทักษ์แล้วกันเป็นเทพพิทักษ์ เอ่อ แล้วเราก็สามารถเชิญเหรอ เชิญกลุ่มครอบครัวเหรอ เซิร์ฟเวอร์นี้ทำไมมีคนเยอะจัง ไม่ใช่สิ อันนี้มัน อ๋อ เราก็สามารถเชิญน้องๆเข้ากลุ่มครอบครัวได้นะคะ เนี่ย เรากดสุ่มๆนะคะ แล้วก็เชิญเข้ากลุ่มครอบครัว แล้วไงต่ออ่ะ แล้วเป็นครอบครัวกันแล้วทำไมอ่ะ เนี่ยก็กดนะคะ เชิญเข้ากลุ่มครอบครัว เชิญเข้ากลุ่มครอบครัวนะคะ เชิญเข้ากลุ่มครอบครัว แล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วแล้วทำไมต่ออ่ะ พี่ริต้าก็ไม่เข้าใจว่า เป็นครอบครัวแล้ว แล้วทำไมอ่ะ อ๋อ มันก็จะมีเขียนข้างบนนะคะ ว่าเป็นครอบครัว ส่วนพี่ริต้าก็จะเขียนว่าเป็นผู้พิทักษ์ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ก็คือน้องๆจะเห็นกันว่าใครจะเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะ มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าพี่ริต้าพูดตรงๆ คือทุกคนสามารถสวมบทบาทด้วยการพิมพ์เข้าไปเองได้นะคะ มันก็เลยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ฟังก์ชันนี้ <laughs> โอเค การอัปเดตก็ประมาณนี้ หลักๆก็คือบ้านพี่ลิต้าเนี่ยให้ดีไซน์นะคะ ความแปลกใหม่ใดๆเนี่ยให้แปดเต็มสิบเลย แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยอาจจะยังไม่ได้ แล้วต้นไม้นี่รกๆเนาะ แต่ว่าพี่ลิต้าเข้าใจมันคือธีมของเขา มันคือธีมบ้านต้นไม้ ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรแปลกใหม่ แล้วพี่ลิต้าชอบที่มันบิบบับบิบบับมาก ก็ถือว่าก็ใช้ได้สวยงามอยู่นะคะอ่ะมีแต่คนเชิญพี่ลิต้าเข้ามาเป็นครอบครัวทั้งนั้นเลยครอบครัวพี่ลิต้าจะร้อยคนแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมารีวิวบ้านต้นไม้อัปเดตใหม่นะคะ ที่หลังใหญ่จริงๆแล้วเป็นบ้านฟรีด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำถึงเลยแต่ว่า แต่ว่าก็นะ <laughs> แต่ว่าก็นะนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝากเข้าครอบครัวคิทแคทกันด้วยนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไป กดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟ วี ไอ คิว ริต้านะคะ แล้วก็เข้ากลุ่ม community ใน Roblox ด้วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อืม บ๊ายบาย